สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องตำนานเย่าเหลานะครับ ก็มาเจอกันในตอนที่ 28 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เย่าเฉินของเรา ก็อยู่ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็กำลังเหมือนฝึก ความสามารถฝึกวิชาอะไรกันไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจากดราก้อนจินหยวน ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
ตอนที่ 28 เพลิงวิเศษ ในเวลานี้เย่าเฉินได้อาศัยอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว ในเขตเมืองชั้นนอกของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ณห้องประมูล เฮ้ ดูนั่นสิ นั่นเย่าเฉินละ เขาเป็นสหายกับเฟิงเซียนตั้งแต่สมัยเด็กด้วย ใช่แล้ว เดิมทีพรสวรรค์ของเฟิงเซียนนั้นธรรมดามาก แต่ด้วยการได้รับพลังจากเม็ดยา เขาจึงบ่มเพาะพลังให้เฟิงเซียนกลายเป็นคนมีพรสวรรค์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะตรวจสอบอย่างไร ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าศักยภาพของเขาได้รับการยกระดับมาจากเม็ดยา มันจะเป็นไปได้เหรอ เม็ดยามีประโยชน์ต่อการฝึกฝนก็จริง แต่คนคนนั้นจะต้องมีพรสวรรค์อีกด้วย เจ้าไม่สามารถนำมารวมกันได้หรอก ฮะ เจ้าเพิ่งมาเมืองนี้ไม่นานไม่ใช่หรือไง เย่าเฉินคนนี้น่ะ มีเคล็ดวิชาในการแช่น้ำสมุนไพร สามารถเพิ่มพรสวรรค์นั้นได้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่ด้วยสิ่งเนี่ยเจ้าจะมีโอกาสมากกว่า7ใน10ส่วนที่จะเลื่อนระดับได้เลยละหากลองสังเกตเฟิงเซียนให้ดีตอนที่เขายังอยู่ในระดับมหาคุรุยุทธ7ดาวเขาสามารถต่อสู้ได้ทัดเทียมกับผู้ที่อยู่ในระดับยอดยุทธเมื่อ3 เดือนก่อนทันทีที่เขาเข้าสู่ระดับยอดยุทธเขาก็ได้สังหารผู้ที่อยู่ระดับราชันยุทธไปด้วยละนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อเลยข้าได้ยินมาว่าเฟิงเซียนและผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธนั้นเป็นศัตรูกันและต้องสังหารกันให้สิ้นซากทั้งตระกูลเท่านั้นแต่คนของหอคอยสมุนไพรก็ไม่ได้มีใครเข้าไปช่วยเขาเลยข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงแห่งตระกูลอสูรก็อยู่ที่นั่นด้วยข้อมูลที่ข้าได้มาก็คือเฟิงเซียนขึ้นไปสังหารผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธด้วยตนเองเฟิงเซียนอยู่เพียงระดับยอดยุทธ2ดาวเขาใช้เคล็ดวิชาระดับดินติดต่อกัน3 ครั้งสังหารผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธคนนั้นไปแล้ว ฮะข้าก็ได้ยินมาว่าผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธคนนั้นพึ่งพาเม็ดยาอย่างเดียวเพื่อยกระดับพลังของตนเองแท้จริงแล้วระดับของเขาไม่คู่ควรจะต่อสู้กับเฟิงเซียนด้วยซ้ำชายผู้นั้นอาจใช้พลังขู่คนในโลกภายนอกได้แต่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เขาจะถูกลดตำแหน่งให้เป็นเพียงทาสได้เท่านั้นละ ดูดูดูนั่นเฟิงเซียนมาแล้วดูสิ ในขณะที่เย่าเฉินกำลังจดจ่ออยู่กับสูตรยาใหม่ๆที่ตรงหน้าอย่างเต็มที่นั้นก็ได้เห็นเฟิงเซียนเดินเข้ามาเขาก็หัวเราะ ในที่สุดเจ้าก็มาแล้วเจ้าได้อะไรเหรอ หรือเจ้าต้องการอะไรเฟิงเซียนส่ายหัวเมื่อ3 เดือนที่แล้วเขาได้ไปชำระแค้นให้ตระกูลเฟิงและตอนนี้เฟิงเซียนก็ดูจะผ่อนคลายเป็นอย่างมากเฟิงเซียนรู้ว่าหากไม่ใช่เพราะเย่าเฉินตลอดชีวิตของเขาคงจะไม่มีหน้ากลับไปที่ตระกูลเฟิงอีกเป็นแน่และไม่ต้องพูดถึงการแก้แค้นมันไม่สามารถเป็นไปได้เลยเย่าเฉินข้าได้ยินข่าวมาแต่ข้าไม่สามารถพูดเรื่องนี้ที่นี่ได้เฟิงเซียนกระซิบกับเย่าเฉินเบาๆเย่าเฉินพยักหน้าสิ่งที่เขาต้องการจากการประมูลในครั้งนี้ได้อยู่ในมือของเขาไปแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมองหาอะไรเพิ่มอีกต่อไปเย่าเฉินกลับไปพร้อมกับเฟิงเซียนแต่เฟิงเซียนก็ยังคงเงียบอยู่ตลอดการเดินทางเข้าเมืองชั้นใน จากนั้นเย่าเฉินจึงรู้ว่ามีเรื่องใหญ่ได้เกิดขึ้นเมื่อพวกเขามาถึงบริเวณเมืองชั้นในมีผู้คนเบาบางมากกว่าพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะถูกได้ยินอีกต่อไปเฟิงเซียนจึงกล่าวทอดเรื่องราวให้เย่าเฉินฟังอย่างเงียบๆเย่าเฉินเมื่อ3 เดือนที่แล้วข้าเดินทางกลับมาที่นี่ข้าได้บังเอิญพบเจอกลุ่มโจรที่แข็งแกร่งกำลังบุกโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ข้าจำได้ว่าเจ้าจับกลุ่มโจรพวกนั้นกลับมาด้วยไม่ใช่หรือไงมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เย่าเฉินจำเรื่องนั้นได้หลังจากที่เฟิงเซียนแก้แค้นได้สำเร็จเขาได้นำนักโทษกลับมาด้วยซึ่งก็คือกลุ่มโจรกลุ่มนี้และนี่เป็นสิ่งที่เย่าเฉินไม่ค่อยสนใจ ข้าน่ะได้รู้อะไรหลายๆอย่างจากปากของโจรพวกนั้นพวกเขาบอกว่ามาจากเขตแดนมรณะในแหล่งน้ำแข็งวิญญาณ เป็นไปไม่ได้หรอกแม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ในเขตแดนมรณะนั้นได้ มันเป็นอย่างนี้ อาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่ามันมีเพลิงวิเศษอยู่เมื่อเฟิงเซียนพูดจบบรรยากาศโดยรอบก็ดูเงียบลงการแสดงออกของเย่าเฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเพลิงวิเศษงั้นเหรอเพลิงวิเศษคือสิ่งที่พิเศษที่สุดที่มีอยู่ในสวรรค์และโลกอันกว้างใหญ่นี้บางทีอาจจะเป็นเพราะอุกกาบาตที่ตกลงมาจากสวรรค์และมีเปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเปลวเพลิงที่ลุกโชนมาเป็นเวลานับพันปีในส่วนลึกที่สุดของภูเขาไฟเพลิงวิเศษเหล่านี้ค่อนข้างรุนแรงและโหดร้ายมากการใช้เปลวเพลิงในการกลั่นยาจะสามารถเพิ่มพลังทางยาได้และยังเพิ่มอัตราความสำเร็จเพิ่มคุณภาพมันได้อีกด้วยแต่การควบคุมเปลวเพลิงวิเศษนั้นต้องอาศัยโชคชะตาและโชคช่วยนักปรุงยาจำนวนนับไม่ถ้วนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตามหาเพลิงวิเศษนี้แต่ก็ไม่มีใครได้สมหวังแม้ว่าพวกเขาจะได้พบมันแต่พวกเขาก็อาจจะไม่สามารถจับเพลิงวิเศษที่โหดร้ายทำให้มันเชื่องได้ไม่สามารถทำให้เพลิงวิเศษเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายพวกเขาได้มันเหมือนกับแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟทันทีที่ข่าวเกี่ยวกับเพลิงวิเศษปรากฏขึ้นมันจะดึงดูดนักปรุงยาจำนวนนับไม่ถ้วนแม้ว่ามันจะมีอัตราเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตแต่ทุกคนก็ยังอยากลองสัมผัสมันสักครั้งนักปรุงยาที่ปรารถนาครอบครองเพลิงวิเศษพวกเขาถึงขั้นจะต้องบูชามันทุกวันเลยทีเดียวเฟิงเซียงได้กล่าวต่อ ไอ้โจรคนนั้นมันบอกว่าร่างเพลิงวิเศษเป็นสีขาวทั้งหมดมันปล่อยความเย็นเยือกออกมาทุกๆ3 เดือนพวกเขานำคนแปลกหน้าเป็นเครื่องสังเวยให้กับมันทำให้พวกเขาได้รับการป้องกันจากเพลิงวิเศษเปลวเพลิงนั้นจะต่อต้านความเย็นเยือกของเขตแดนมรณะให้ก่อให้เกิดดินแดนอันลึกลับขึ้น ความเย็นเยือกราวกับหิมะงั้นเหรอ อาจเป็นอันดับที่11ของเพลิงวิเศษ เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเย่าเฉินยังไม่ได้รับการเข้าหอสมุนไพรอย่างเป็นทางการในช่วง3 ปีที่ผ่านมาแต่ด้วยการพูดคุยกับฮันซันซานเขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถเรียนรู้ได้จากหอสมุนไพรแล้วเย่าเฉินสามารถพูดได้ด้วยซ้ำว่าเขาได้ก้าวข้ามอาจารย์บางคนไปแล้วแม้ว่าเขายังไม่ได้เข้ารับการทดสอบนักปรุงยาอีกครั้งและยังคงสวมป้ายนักปรุงยาระดับ5เท่านั้นแต่ถ้าหากเย่าเฉินใช้พลังทั้งหมดที่มีเขาก็จะสามารถไปถึงนักปรุงยาระดับ7ขั้นสูงได้ เย่าเฉินต้องอดทนกับปัญหาและการทดสอบนับครั้งไม่ถ้วนตลอด3 ปีที่ผ่านมาหลายครั้งอาจมีอันตรายในขณะที่บางครั้งก็อาจจะมีโชคดีส่วนไปเว่ยที่เป็นศัตรูของฮูเฉินนั้นยังอยู่ในระดับนักปรุงยาระดับ7ขั้นสูงสถานะของเขาทำให้เขาสามารถรวบรวมนักปรุงยาได้อย่างมากมายก่อตั้งเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อ1 ปีก่อนด้วยสถานะและความสามารถของเย่าเฉินพวกเขาจึงถูกกำจัดจนหมดสิ้นและไม่มีวันได้กลับมาอีกเลยเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่เกิดขึ้นหลายครั้งใน3 ปีที่ผ่านมาเย่าเฉินมักจะปราบปรามพวกเขาแบบตรงไปตรงมาแม้ว่าเย่าเฉินจะยืมการสนับสนุนจากฮันซันซานแต่ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวก็มักจะมีเพียงเย่าเฉินที่ลงมือเท่านั้นปัจจุบันมีนักปรุงยาจำนวนนับไม่ถ้วนที่เข้าร่วมกับเย่าเฉินและเฟิงเซียนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเขาได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแม้แต่5ตระกูลใหญ่ก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อกลุ่มของพวกเขาได้สำหรับเย่าเฉินได้รวบรวมผู้คนด้วยกันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเย่าเฉินเพียงแค่ช่วยให้บางคนเปลี่ยนพรสวรรค์โดยกำเนิดของพวกเขาด้วยการแช่น้ำสมุนไพรเพียงสิ่งนี้สิ่งเดียวก็เพียงพอจะดึงดูดนักปรุงยาให้มาร่วมกลุ่มกับเขาไม่ว่าคนผู้นั้นจะได้พลังมากแค่ไหนหรือใครจะมีพรสวรรค์ธรรมดาทุกคนล้วนอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้สถานะของเย่าเฉินจึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในตอนนี้เย่าเฉินมีความชัดเจนในเรื่องหนึ่งมากนั่นก็คือการทำให้ความปรารถนาสุดท้ายของพ่อและแม่เขาเป็นจริงแต่พลังเพียงเท่านี้ก็ยังคงไม่เพียงพอไม่นานมานี้มีข่าวจากตระกูลเย่ามาว่าเย่าวางกุยได้ยังรากลึกในตระกูลมากยิ่งขึ้นเมื่อเย่าเฉินถูกขับไล่ออกไปเย่าเฟิงก็ได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันทรัพยากรของตระกูลเย่าจำนวนมากถูกใช้ไปกับเขาและเย่าเฟิงก็เป็นนักปรุงยาระดับ7ไปแล้วนักปรุงยาระดับ7ของตระกูลเย่าแข็งแกร่งกว่านักปรุงยาระดับ7ของหอสมุนไพรไปอีกหนึ่งขั้นเย่าเฉินจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเดิมทีเป้าหมายปัจจุบันของเย่าเฉินในการออกมาในวันนี้คือการหาหม้อปรุงยาที่ดีแต่ในตอนนี้เมื่อเย่าเฉินได้ยินข่าวเกี่ยวกับเพลิงวิเศษเขาก็ไม่สามารถปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปได้ขอบใจมากเลยพี่เฟิงตอนนี้เย่าเฉินรู้แล้วว่าทำไมเฟิงเซียนจึงนำโจรที่อยู่ห่างออกไป 1,000 ลี้กลับมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยบางทีเขาอาจจะพยายามหาข้อมูลอย่างหนักเพื่อยืนยันข่าวนี้ ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไปได้มากว่าเฟิงเซียนเตรียมพร้อมจะพาเย่าเฉินไป รอให้เย่าเฉินตอบรับเท่านั้น เย่าเฉินจะหาพี่ชายแบบนี้ได้จากที่ไหนกันอีก ฮะ หากเจ้าขอบใจข้าอีกครั้ง เจ้าจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เฟิงเซียนจ้องมองเย่าเฉินอย่างโกรธเคือง <laughs> พรุ่งนี้พวกเราออกเดินทาง เรื่องนี้มาเรื่องใหญ่เกินไป หากมีแค่เราสองคน เย่าเฉินอาจมีพลังอำนาจมหาศาลอยู่ในมือ แต่เรื่องของเพลิงวิเศษนั้นยิ่งใหญ่มาก ยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น พูดตามตรงแล้ว คนเดียวที่เขาไว้ใจได้ก็คือเฟิงเซียน ข้าเข้าใจแล้ว ข้าเตรียมพร้อมไว้แล้วละ ข้ารู้แล้ว ทั้งสองหัวเราะพร้อมกัน เพียงแค่พวกเขาสบตากัน พวกเขาก็รู้ว่าอีกฝ่ายคิดสิ่งใด ในวันรุ่งขึ้น เย่าเฉินเก็บข้าวของทั้งหมดที่เขาเก็บสะสมไว้ตลอด3 ปี ขณะที่เขากำลังจะออกเดินทางกับเฟิงเซียน หันซันซานก็มาหยุดพวกเขาเอาไว้ พวกเจ้าจะไปไหนกัน เย่าเฉิน หันซันซานสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง จากการที่นางได้พูดคุยกับเย่าเฉินตลอด3 ปี คงเป็นการโกหกหากบอกว่านางไม่ได้รู้สึกอะไรกับเย่าเฉินเลย นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้พบกับคนที่มีพรสวรรค์ในด้านปรุงยาที่เหนือกว่านาง นั่นก็คือเย่าเฉิน เรื่องแบบนี้หาได้ยากยิ่งกว่าการค้นพบกบสามขาเสียอีก หากนางไม่พูดต่อหน้าชายชาราเอาไว้ ประกาศไว้ว่านางจะไม่แต่งงานกับเขาโดยเด็ดขาด บางทีนางอาจจะขืนใจเย่าเฉินไปนานแล้วเย่าเฉินรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เย่าเฉินคิดกับนางเหมือนพี่สาวคนหนึ่งไม่ได้คิดเป็นอื่น เขาคุ้นเคยกับนางมากเกินไป นางมักจะโมโหและระเบิดพลังอยู่บ่อยครั้ง นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่นางไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เย่าเฉินรู้สึกว่าเขาไม่สามารถสนใจผู้หญิงที่มีนิสัยดื้อรั้น และไม่ค่อยฟังเหตุผลของใครเช่นนี้ได้อีก หญิงสาวเช่นนี้จะดีที่สุด หากเก็บไว้เป็นเพื่อนเท่านั้น พี่สาวฮัน พวกเราจะออกไปเก็บสมุนไพรเท่านั้นละ เฟิงเซียนก็อธิบายอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าเย่าเฉินมักจะปฏิบัติต่อฮันซันซานอย่างเหมาะสม และจะไม่หลอกฮันซันซาน จริงเหรอ จริงซิทำไมพวกข้าต้องหลอกท่านด้วยเล่า ได้ งั้นพวกเจ้าก็ไปสิ ฮันซันซานพยักหน้า นางเหลือบมองเย่าเฉินอีกครั้ง จากนั้นจึงกลับเข้าไปในหอกลั่นยา ดินแดนแห่งหิมะ ไม่มีใครรู้ว่าแหล่งน้ำแข็งวิญญาณได้ก่อตัวขึ้น พวกเขารู้เพียงว่าใจกลางที่นั่นเป็นนรกน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ ซึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสามารถอยู่รอดได้ แม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับราชันยุทธและผู้ที่อยู่ในระดับมหาราชันยุทธเอง ก็ไม่สามารถอยู่ในเขตแดนมรณะได้เป็นเวลานาน แหล่งน้ำแข็งวิญญาณทั้งหมดไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียว มีเพียงเกล็ดหิมะที่คอยรบกวนทิวทัศน์สีขาวอันเงียบสงบ การมาถึงของเย่าเฉินและเฟิงเซียนได้ทำลายความเงียบสงบของสถานที่แห่งนี้ เฟิงเซียนมีเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในการไปยังเขตแดนมรณะ แม้ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิต แต่ก็ยังมีหุบเหวน้ำแข็งอยู่ทุกที่ หากพลาดตกลงไป ความตายก็จะรออยู่ตรงหน้า ความหนาวเย็นที่ก้นแหล่งน้ำแข็งวิญญาณนั้น จะทำให้สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามแข็งตัวในทันที ในตอนนี้เฟิงเซียนกำลังหายใจเข้าออกเป็นควันสีขาว อากาศร้อนที่ปะทะกับความหนาวเย็นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งระยิบระยับ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปลึกขึ้น มันจะยิ่งเย็นเยือกมากขึ้นเรื่อยๆ เย่าเฉินสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันทรงพลังมหาศาลที่มาจากเส้นทางด้านหน้า พลังงานนี้กำลังตรวจสอบจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างคลุมเครือ ตามตำนานเมื่อเพลิงวิเศษได้ก่อตัวขึ้น วิญญาณมันจะมีจิตสำนึกไม่เหมือนใคร บางครั้งพวกมันอาจสามารถฝึกฝนพลังปราณได้เหมือนมนุษย์ เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกอยู่ในอันดับที่ 11 ในการจัดอันดับเพลิงวิเศษนั้น ซึ่งการที่มันจะได้รับจิตสำนึกก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกทำให้ผู้คนบูชาและถวายเครื่องสังเวยแด่มัน อาจจะเห็นได้ชัดว่ามันได้รับจิตสำนึกไปแล้ว พวกเขาใช้เวลาเดินทางผ่านแหล่งน้ำแข็งวิญญาณนานเกินกว่าที่คาดเอาไว้ แม้กระทั่งในตอนเย็นที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตก พวกเขาก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย ในการเดินไปถึงที่ปลอดภัยบนแผนที่นั้น สถานที่นั้นเป็นหุบเขาที่มีความร้อนจากใต้พิภพได้ต้านทานความหนาวเย็นเอาไว้ แน่นอนว่าแม้จะมีความร้อนนั้น หากไม่มีพลังของระดับยอดยุทธก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะอยู่รอด พวกเขาไม่สามารถเดินทางได้ในเวลากลางคืน จึงพักอยู่ที่ภูเขาที่ขวางทางลม เฟิงเซียนใช้พลังปราณขุดถ้ำน้ำแข็งและจุดไฟที่ไม่ปล่อยควันเตรียมเอาไว้ ไฟที่ลุกโชนนำพาความอบอุ่นมาด้วย ท่ามกลางดินแดนที่หนาวเหน็บนี้ ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยเช่นนี้ไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย อย่างน้อย แสงจากไฟก็ทำให้สบายใจขึ้นเมื่อได้มองมัน แท้จริงแล้วสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาทั้งสองต้านความหนาวเย็นได้ก็คือเม็ดยาเปลวเพลิงที่เย่าเฉินได้กลั่นมา มันทำให้เกิดความร้อนจากภายในร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันอวัยวะภายในจากการถูกรุกรานของพลังงานเย็นเยือก แม้ว่าพวกเขาจะมีเม็ดยาเปลวเพลิงที่ทำให้ร่างกายร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว แต่ในเวลากลางคืนทั้งสองก็ต้องเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิ ต้องใช้พลังปราณมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อต้านทานความหนาวเย็นนี้ โดยเฉพาะเย่าเฉินที่มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ในใจของเขามีภาพต่างๆ มากมายฉายออกมา พ่อ แม่ ผู้เฒ่าเย่าหลาน เย่าวางกุย เย่าเฟิง องค์หญิงน้อยแห่งตระกูลอสูร องค์หญิงใหญ่แห่งตระกูลอสูร หุบเขาปีศาจ เมืองแห่งการต่อสู้ นี่เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด เย่าเฉินอยู่ในสภาวะสมาธิที่ทุกอย่างสงบ นอกจากพลังปราณของเขาแล้ว จิตใจของเขาควรจะว่างเปล่า แต่ในท่ามกลางความหนาวเย็นนี้ ฉากเหล่านี้ได้ปรากฏขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ บางฉากก็แสดงภาพที่เย่าเฉินไม่อาจจะลืมเลือนได้ด้วยซ้ำทันใดนั้น จิตใจของเย่าเฉินก็สั่นไหวและได้ลืมตาขึ้น หันสันสานได้ตบหน้าผากของเย่าเฉินไปหนึ่งที นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เย่าเฉินตกใจและขยับศีรษะออก ข้ากำลังช่วยชีวิตเจ้าอยู่ไง หันสันซานเอามือของนางออกมาอย่างเขินอาย สีหน้าของนางในตอนนี้ทั้งภูมิใจและไม่พอใจ เย่าเฉินฟื้นจากอาการตกใจและลุกขึ้น แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไม ฮะ เจ้ายังจะกล้าถามข้าอีกงั้นเหรอ ข้ายังไม่ได้ถามพวกเจ้าเลยว่าพวกเจ้ามาทำอะไร ไหนบอกข้าว่าจะมาเก็บสมุนไพร เก็บสมุนไพรในแหล่งน้ำแข็งวิญญาณงั้นเหรอ นี่มัน เย่าเฉินไม่ได้พูดอะไรต่อ พวกเจ้าหลอกข้า เจ้าต้องกลับไปฝึกอีก 2-3 ปี ฮันซันซานมองทะลุผ่านการแสดงออกของเย่าเฉิน พูดมาว่าเจ้ามาที่นี่ทำไม เย่าเฉินจ้องมองฮันซันซาน นางเป็นนักปรุงยาดังนั้นจึงไม่ต้องบอกก็รู้ว่านางได้ถูกดึงดูดด้วยเพลิงวิเศษ อย่างไรก็ตามหากไม่มีฮันซันซาน เย่าเฉินก็คงไม่ได้รับพลังของนักปรุงยาระดับ7ในเวลาเพียง3 ปี เย่าเฉินถอนหายใจและพูดเบาๆ เพลิงวิเศษนะ ฮันซันซานตกใจมาก มีความคิดมากมายในหัวของนาง แต่นางไม่คาดคิดว่ามันจะเกี่ยวกับเพลิงวิเศษ นี่เจ้า ถูกต้อง นั่นคือเหตุผลที่ข้าพาเฟิงเซียนมาคนเดียวเท่านั้น เย่าเฉินยิ้มขมขื่นและลังเลอยู่ในใจ หากฮันซันซานก็มาเพื่อเพลิงวิเศษ เย่าเฉินนั้นจะทำอย่างไรดี ในแง่ของความแข็งแกร่ง หากเขาและเฟิงเซียร่วมมือกัน พวกเขาจะสามารถบดขยี้ฮันซันซานได้อย่างแน่นอน แต่ในแง่ของความรู้สึก มันเป็นเรื่องยากที่อธิบายด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะช่วยเจ้าเอง ดวงตาของฮันซันซานเป็นประกาย อะไรนะ ข้าบอกว่าข้าจะช่วยเจ้าอย่างไรล่ะ แต่ว่าเจ้าก็เป็นนักปรุงยาไม่ใช่เหรอ ข้าไม่สนใจ ฮันซันซานแค่ทำเป็นโอ้อวด เป็นไปไม่ได้ที่นางจะไม่ต้องการเพลิงวิเศษ แต่เมื่อนางมองดูดวงตาที่ใสแจ๋วของเย่าเฉิน นางก็รู้สึกอยากช่วยแบบไม่มีเหตุผล มันเป็นเพียงความรู้สึกที่อยู่ในใจ เย่าเฉินมึนงงอยู่นาน แล้วเมื่อกี้ เจ้าถูกหลอกหลอน เจ้าปล่อยให้จิตวิญญาณของเจ้าโลดแล่นไปอย่างไร้ขอบเขตในการทำสมาธิ มันจะทำให้พลังจิตวิญญาณของเจ้าระเบิดออกจากร่าง เจ้าดูเฟิงเซียนสิ การทำสมาธิของเขาคือการทำสมาธิที่แท้จริง ฮันซันซานชี้ไปที่เฟิงเซียน ในสภาวะการทำสมาธิของเฟิงเซียน เขายังไม่สามารถถูกรบกวนได้ ในขณะที่ทั้งสองคุยกันขนาดนี้ ออร่าของเฟิงเซียนนั้นมั่นคง ต้านทานความหนาวเย็นได้อย่างสมบูรณ์ เย่าเฉินหัวเราะอย่างโง่เขลา เมื่อหันกลับไปมองฮันซันซาน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่า แม้นางจะมีนิสัยที่รุนแรง แต่นางก็คู่ควรที่จะได้รับความรัก จิตของข้าไม่ได้โลดแล่นไปอย่างไร้ขอบเขต ข้ากลัวว่าอาจเป็นเพราะเพลิงวิเศษ เพลิงเย็นวิญญาณกระดูก เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเหรอ เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกอันดับที่11ดูเหมือนว่ามันจะได้รับจิตวิญญาณไปแล้ว เจ้าคิดบ้างไหมว่าจะปราบมันได้อย่างไร แม้ว่าโอกาสจะมีเพียงแค่1 ใน 1,000ข้าก็อยากจะลองดู นักปรุงยาที่คิดเหมือนกับเจ้าต้องตายไปกี่คน เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ ลักษณะพิเศษของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกก็คือทั้งสองด้าน จะมีด้านหนึ่งที่เย็นจัด และด้านหนึ่งที่ร้อนจัด ตามการบันทึก มีเพียงจุดตัดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เท่านั้น ที่จะทำให้ดินแดนหยินสุดขั้วปรากฏ แหล่งน้ำแข็งวิญญาณเป็นสถานที่ที่เย็นจัด และเนื่องจากไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสามารถอาศัยอยู่ได้ มันจึงกลายเป็นดินแดนแห่งหยินสุดขั้ว แต่เมื่อพูดถึงจุดตัดกันเองของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนัก บางทีนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการปราบเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก ในแง่ของประสบการณ์ฮันซันซานอาจจะเป็นผู้คลั่งไคล้ในการกลั่นยา แต่นางก็ยังมีประสบการณ์มากกว่าเย่าเฉินถึง10 เท่า การเติบโตในหอสมุนไพรตั้งแต่เด็กทำให้นางได้อ่านตำรายาลึกลับมากมาย ตำราเหล่านั้นมีความลับที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกไปได้ ตำราประเภทนี้อาจไม่เป็นประโยชน์ต่อการโจมตีผู้อื่น แต่มันเป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงที่ไม่สามารถละเลยได้เลย เย่าเฉินมาจากตระกูลเย่าก็จริง แต่เขายังไม่มีโอกาสได้เข้าถึงคลังสมบัติที่แท้จริงของตระกูลเย่า สิ่งที่เย่าเฉินเรียนรู้มีเพียงรากฐานเท่านั้น และเคล็ดวิชาเพียง 2-3 อย่างจากตระกูลสาขา มรดกและความลับที่แท้จริงสามารถพบได้ในคลังสมบัติตระกูลเท่านั้น ต้องได้รับอนุญาตจากผู้อาวุโสจึงสามารถจะดูได้ ในเวลานี้เย่าเฉินทำได้เพียงฟังฮันซันซานบอกความลับต่างๆให้ฟังอย่างเงียบๆ และคำนวณโอกาสในการปราบเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก มันมีโอกาสไม่สูงมากนัก แต่หากเจ้าหาส่วนผสมเหล่านี้ได้ เจ้าก็จะสามารถเพิ่มโอกาสความสำเร็จใน3 ใน 10 ส่วน เย่าเฉิน เจ้าจะเดินหน้ากับการเดิมพันครั้งนี้จริงๆเหรอ เย่าเฉินยิ้ม3 ใน 10 ส่วนก็ถือว่าสูงมากแล้ว โอกาสเดิมของข้ามีเพียง1 ใน 10 เท่านั้น ฮันซันซานเต็มไปด้วยความกังวลใจ แต่นางก็คุ้นเคยกับเย่าเฉินเป็นอย่างดี เขาเป็นคนหัวแข็ง เมื่อตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 28 เรียบร้อยแล้วนะครับและแล้วเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกก็ได้เปิดเผยตัวออกมา การจะปราบปรามจะเป็นอย่างไรต่อไปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ